พระพิมพ์พระพุทธเจ้าโปรดช้างนาฬาคิริงนะครับ เป็นหนึ่งในพิมพ์พระพุทธเจ้าปางต่างๆ หรือที่เรียกกันติดปากว่าพาหุงวันนี้นำมาให้ชมเปรียบเทียบกัน2องค์นะครับ องค์นี้เป็นองค์แรกและองค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับ มีพี่ลูกค้าที่ให้ความเมตตาต่อตัวผมนะครับ ก็จะมาบูชาพระ2องค์นี้ แต่ทีนี้ พี่เขาก็กำลังจะเลือกกันว่า ระหว่าง2องค์นี้นะครับ จะบูชาองค์ไหนดี องค์แรกเนี่ยที่ผมกำลังจะเอาออกจากตลับเนี่ย เป็นองค์ที่มีสภาพสวยกว่าค่อนข้าง ระดับหนึ่งแต่ราคาต่างกันเยอะ พระเนื้อผงของหลวงปู่ดู่นะครับเป็นที่ทราบกันดี สวยกับไม่สวยราคาจะต่างกันเยอะมากนะครับ บางทีสวยมากสวยหย่อนกว่ากันเล็กน้อยเนี่ย แต่ราคาเนี่ยโหต่างกันบางที หลายเท่าตัวนะครับ องค์ที่2ผมนำมาใส่ตลับให้พี่ลูกค้าท่านดูนะครับ ว่าใส่แล้วขึ้นไหม บูชานะเปรียบเทียบกับองค์แรกเนี่ย สวยต่างกันเล็กน้อย แต่จะถูกลงกว่ากันเยอะเลยนะครับ นี่ตั้งเทียบกันเลย องค์ซ้ายสวยกว่านะครับอ้าวสุดท้ายแล้วนะครับจบราคากันเป็นองค์ที่2นะครับ พี่ลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกพระองค์ที่สวยหย่อนน้อยกว่านิดเดียว แต่ราคาถูกลงไปเยอะพร้อมตลับทองแสงฟ้านะครับ วันนี้ผมก็ได้นำอันนี้เป็นพระองค์แรกที่ไม่ได้บูชาไปนะครับ แต่ผมก็ยินดีที่จะเก็บ สะสมไว้เพราะเป็นพระที่มีสภาพสวยมากๆนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้แกะออกจากตลับทอง นะฮะแล้วก็พี่ก็บูชาอีกองค์ไปพร้อมกับตลับทอง เดี๋ยววันนี้ทิ้งท้ายด้วยพระพิมพ์พระพุทธเจ้า โปรดช้างนาคลิงองค์แชมป์นะครับที่ไม่ได้นำมาเลือกระหว่าง2องค์ แต่องค์นี้เป็นอีกองค์ที่ผมยังเก็บเอาไว้ แต่องค์นี้จะใส่ตลับไม่ได้เพราะมีเนื้อเกินสวยมากครับ